ข้าวมันผุจักหน่อยแล้วก็สิเอาเลยเด้อจ้ะ ใส่นะ <laughs> เพราะว่าข้าวมันแบบว่าอ่อนๆ
มันสุกอยู่แล้วเนาะ
อิ่มบ่
ครับ
เอาอีกบ่ข้าวนี่ค่ะ กุ้งเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ
โอ้ยเปื่อยเลยครับ
ให้มันมีกลิ่นกุ้งในหม้อจักหน่อยหนึ่ง
เห็นมาพอดีว่าเจียวกระเทียมเนาะครับเนาะมันจะหอมใบบาดแห่งคางอีก
เชิญค่ะ
<laughs>
ก็เป็นตาแซ่บ
อ๋อมีเสือต้องพอผม
อ้าว ชิมให้พี่น้องดูสิ
ชิมกันเด้อพี่น้องเอ้ย
กระเทียมหน่อยครับ <laughs> เพิ่มไฟให้ก่อน
เพิ่มไฟคอแสงแน่ สวัสดีค่ะ หัวตะมาตะไปกวาดข้าวค่ะ
มาแต่โดนแล้ว
มาแต่โดนแล้วล่ะค่ะ เก็บข้าวเข้าลาน
ครับ
ดูมีการมีงาน
มีการมีงานช่วงนี้
มื้ออื่นก็หนีละ <laughs>
มื้ออื่นไปฉีดวัคซีนครับพี่น้องครับผมพอดีตำได้วัคซีนโมเดอร์นาครับ สิได้ไปฉีดอยู่
แล้วแต่พ่อกับแม่สิเฮ็ดจั่งใด
โรงพยาบาลราชพฤกษ์ครับผม
แล้วแต่พ่อกับแม่สิเฮ็ดจั่งใดเด้อข้าว
<laughs>
สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิม
สวัสดีค่ะ อีก 2-3 มื้อ
แรงนี้ลูกสาวว่าละ
แม่เอากระเทียมนั่นมาขึ้น กระเทียมอยู่ถุงขึ้นรามา
อัน นี่ ข้าวต้มกุ้งบ่ลูก
จ้า
ซื้อมัน
เฮ็ดจั่งใดมันถึงมัน
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
อยู่ถุงที่เราซื้อมาจากยายอันนั้น
แรงนี้ละเอ็ดข้าวต้มกุ้ง
ใส่กระดูกหมู
แซ่บๆหอมๆถ้ามากินนำกันเด้อครับพี่น้อง
อากาศมันหนาวแล้วค่ะ เราต้องกินอิหยังที่มันอุ่นอุ่น
โอ้หนาวเด้ครับมื้อนี้หนาวมา2มื้อแล้วล่ะครับบรรยากาศหนาว มีใครแต่ว่ามีลมเนาะมื้อนี้เป็นสีนิ่งๆกล้วยสุกก็มีเด้อครับพี่น้องครับ
นี่ครับ
สนใจเยอะกล้วยก็มี
เอา
มันคือซอเก็ตปลาอยู่มา <laughs> เขาแกะมองเลยก่อนลูกหลอก
เด็ดหัวเลย
โอ้ โถเนาะ
แม่เอ้ย มาสอนพ่อแกะกุ้ง บ่ใส่บ่เอาแต่ใส่บอกว่าให้แม่พึ่ง
โอ้ยสนีบ่
เอาพ่อก็อย่าแกะใส่ของใส่แม่ล่ะ
โอ้ตีโอ้ <laughs> เอาเสื้อมองเลยเอาเสื้อนี้หล่นเนาะ
เออนี่ล่ะ แล้วก็วางของก็ได้ เอาเปลือกมันก็ใส่นี้
เรา เอาเพลอได้กับคนมีเป็นเนาะ <laughs> นี่ คอยแกะนี่ละเดี๋ยวกัน
นี่ครับ
แล้ว
เครื่องปรุงเครื่องแต่งเฮามีรากผักชีครับผมแล้วก็ ขึ้นฉ่าย
แม่นค่ะ
ใส่กำลังปอกกระเทียมดูครับ
ไว้เฮ็ดกระเทียมเจียวหอมหอมกินเองค่ะ
กินดิบมีได้แม่นบ่ลูกกุ้ง
มีได้มีได้
อ๋อมันคนละน้ำเนาะ
ได้อยู่คันบ่ย้านพยาธิ
ห้ามเด็ดขาด
อ่ะ
นี่ค่ะกระเทียม
แกะกุ้งเลย
รากผักชี รากขึ้นฉ่ายแล้วก็พริกไทยค่ะ
ข้าวต้มกุ้งมาเลย
3 เกลอ 4 เกลอ
แบบ เวลา ไปเลาะเบิ่งโลกอีกจักเทื่อละเว้น
ไปค่ะ
ยัง เขาเกี่ยวเข้าเบิดล่ะ
หื
ได้ลุ้มเขาเกี่ยวเบิดล่ะบัดนี้มันไปก้อนอยู่หั่นเลย
เกี่ยงคนร้อน
รถเขามาก็เบิดละ
ทั้งเอาเบิดล่ะ พ่อเขาหน้าที่
รถเธอไปนำ
ป๊อก
เราจะผัดเครื่อง
อ๋อใส่สิผัดเครื่องใส่กับหมูก่อนบ่ครับ
แม่น
ตะปองตะเพิงแล้วเบิดละได้
อ๋อมันจั่งหอมบ่ซั้น
นี่ครับ
แม่น
หมูก็ผัดใส่นำกันบ่ครับ
แม่น
อืม
แสดงว่ารถเกี่ยวที่นี่ไวมากลัดทางนั้นทางนี้ได้
ได้การได้การ
เดี๋ยวเด้อให้
สองคือละ
มันค่ำนี่มื้ออื่นก็ไปนาเล้าบ่
น้ำมันอันนี้ก่อนหม้อมันมีน้ำ
ยังแตะผงนี่บ่อีกเลย
หาวอร์มหม้อก่อน
เขาจวบเขาเจิบนี่ใจนี่หมดแหละ
มันบ่ได้มา
ใช้เพียงนิดเดียว
มาแล้ว มีจักน้ำเต้าบ่
บ่ให้มันติดกระทะ
แม่นค่ะ
เมียนติดต่อมาเด้กัน
ติดก้นหม้อนะคะ
อืมทอดไข่ในหม้อครับ
โน่นน่าลากินทางโคก
ลวก
เป้าหมายเนาะ
วิธีนี้มันสิแบบ
มันไม่ได้
ข้าวต้มเราสิหอมแซ่บ
เดี๋ยวจะ
มาก
รถไหล
ใส่ไปได้สูตรนี้มานำผู้ใดครับ
ระวังน้ำบ่อนะฮะ
ทาง YouTube
ๆบ่
คิดเอา
แม่น
หอมเลยวะ
เวลาทรายเฮ็ดแกงจืดหรือว่าเฮ็ดข้าวต้มสู่แม่ตู้กินทรายก็เฮ็ดแบบนี้เดะ
ยังมีเรียก
อ๋อใส่ก็เอามาคั่วก่อนจั่งซี้บ่ครับ
แขน ได้กัน
แม่นมันจั่งหอม แต่ว่าบางคนอาจจะบ่มักเพราะว่าเพิ่นว่าน้ำซุปมันบ่ใสแต่ว่าทรายบ่ได้ซีเรียส
แต่มาซื้ออยู่เจ้าโซ่มาให้แล้ว เศร้าเลยได้เจ้าของนาเจ้าหา
อ๋อ
หอมหรือยังคะ
หอมครับ หอมมากเลยล่ะ
ทีนี้เราก็เอาซี่โครงหมูค่ะวันนี้ทรายใส่ซี่โครงหมู ครึ่งโล ก็ผัด
เอาไปหาเอา
ร่วนร่วนร่วนให้มันอันนี้ค่ะ
ได้
อืม
มันหอมครับ
ต้องร่วนให้หมูมันแบบว่าเขาเอิ้นหยังอะเปลี่ยนสีเกือบสุกเนาะแล้วใส่น้ำมันจั่งสิบ่คาวแหมจ้ะ
อืม สูตรนี้ก็ได้การเป็นตาแซ่บเลยนะทราย ตั้งก็บ่ได้เบิ่งทรายตอนเฮ็ดอั่นกับข้าวให้แม่ตู้จักเที่ยครับผม
แหม ที่ตอนทรายอั่นชวนเฮ็ดคลิปข้าวต้มแล้ว
เรื่องของกระลักเมด เข้าแล้วก็
ลองขั้นแล่นไปนี่จาก
บ่อยากเฮ็ด
อ๋อก็
รถดู
คิดแบบ
เอ้ามันอาหารอีสาน
ตาสองคันลากไป
คือ
ลงไปนี่ล่ะทงหน้าผงของ
เฮ็ดคลิปตามสิ่งที่เรากินนะ
ครับผมตามความเป็นจริงเราอะเนาะ
ทงนี่
แม่นค่ะเฮ็ดแล้วก็กิน
ครับ
มื้อใดเราอยากกินอิหยังเราก็เฮ็ดอันนั้นเลยค่ะ
ลุยลุยกำลังสิแล้วเนาะข่อยไป
ครับ ส่ำนี้ได้บ่ครับทรายหรือว่ายังให้มันสุกอีกกว่านี้ครับ
ให้มันหายแดงก่อน
เอากล้อง
คือถ้าอันนี้มันสิ คาว
มันได้
หอมหรือยังคะ
อืม หอมครับ
อันนี้คือเนี่ยได้หดน้ำหมูที่หลังใส่ไปแล้วมันเสีย
พักดูมันตกน้ำ
เออ
บ่ไหม้
นะ
มันเจ๊เก๋นะ
ทรายบ่ต้องเฮ็ดแบบว่ารสชาติแบบ
ที่ได้แม็กได้แม็กเรา
ให้มันรสเค็มลงจักหน่อยนะครับทราย
บุบบับ
เดี๋ยว
แบบว่าให้มันแบบจรรโลงคอแหมครับ
แย่เว ลา
ใช้เวลาถ้ามันเป็นประโยชน์
จร รโลงใจเราแหม
เราจะกินหมดไหม
หมดครับ
มันเท่าปลาแล้วเหรอก็ข้างเฮือนข้างซ่านเรา
ช่วงนี้ต้องบ่ได้คอยแบบควบคุมอาหารเลยโอ้ไขมันสูง
เลี้ยงหมด
แต่วันนี้ตั้มต้องนอน
แท้ๆเลย
บ่แวบบ่แวบอยู่
เร็วนะ
นอนเร็วติ
ไม้เผือดอกไม้เผือเราหดไว้เบิด
มื้ออื่นฉีดวัคซีนครับ
ใช่
สะออนนั่น
ก็นอนตามปกติเราล่ะทราย
มันไผ่
นอนเร็วนอนบ่หลับอีก <laughs> คำบ่ว่าล่ะครับ
เอาต้นเสา
ไม่เขาบอกให้พักผ่อนให้เพียงพอ
เราปลูกอันมีที่เสื้อกระถางมันบ่
ครับนอนบ่เกิน 4 ทุ่มหรอกครับ
นี่แหละปลูกเสียบมาทางข้างต้นเสา
กันก็ว่าอยู่กันว่าเยอะเราไปเอา
ปรุงแล้วได้ค่ะ
เอาเลยครับผม
กระคุดมาใหม่กันเราเอาเสื้อนมมึง
เกลือค่ะ
เออเราเงาไม้แล้ว
เสื้อขึ้น ฝะกอข้ามานี่หน่อยย้ายกระถางมาแล้วเอาปูน้ำ
ใส่เกลือนิดเดียวส่ำนี้บ่ครับทราย
มันงามกว่า
เอามันมี
อันนี้ก็ขั้นจะเอามาปูแล้ว
แนวสีเข้มอีกอยู่
อ๋อ
เธอต้นตะกกแต่ละปูได้เบิด
ซีอิ๊วขาวนี่ใส่ไปเลยค่ะน้ำซุปจะได้หอมๆ
แต่ว่าต้องให้สีซุกๆเนี่ยแหละ
ว่าละมัน
หดน้ำอยู่หดพอมิดแมวนะ
เกแล้วเฮาไปซื้อกระถาง
สูตร ใส่น้ำมันหอยนิดนึงค่ะ
สารอาหารมันมีหลัก
ให้มันมีความมัน
แน่น
มันดูด
เอาหดน้ำหดน้ำนะ
มีความนัว
หดน้ำ
แน่น
มีเป็นสีเปลี่ยนไปจักหน่อยหนึ่งบ่ครับ
แน่น
แม่นใส่มักแบบ
ก็ไปเอามาปูเยอะกัน
อืม
ข้าวต้มแบบ
อยู่
ประมาณนี้
ข้าวต้มคือเราต้มน้ำก่อนเด้ครับแล้วก็ข้าวเราจั่งมาใส่ทีหลังแม่นบ่ครับทราย
เอามุ้งเอาแต่ละ งาม เราไม่หดน้ำอยู่กัน
ถ้าผู้ใดอยากได้หวานๆใส่หัวหอมใหญ่ก็ได้
ต้นม่วงหน้าบ้านข้างรับไฟ เป็นซุ้มๆอยู่กับต้นมะขาม
เดี๋ยวใส่ไปน้ำหากันเด้อ
คุยคุยขี้ดิน
นี่
จัดไปครับ
เสียบจับไว้จับไว้
ที่ดินก็เป็นคุย
ได้มาแล้วครับ
นี่ค่ะหอมหัวใหญ่ใส่ไปเลย
อืม
แล้วก็รอให้มันเปื่อย
รอให้มันเปื่อยมันสุก
แม่นจ้ะ
ระหว่างนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพ่อน้อยปอกกุ้งครับ
ได้จักตัว
โอ้พ่อน้อยปอกได้หลายแล้วครับผม
โอ้ยตัวนี้หางหาดซ้ำพี่น้อง คอรอได้4 5 6 7ตัวแล้วล่ะพี่น้องยังจักตัวนี่ เอายังอยู่4 5 6คือเดียว
มื้อนี้บรรยากาศหนาวๆแห้งๆครับพี่น้องครับ ยามมื้อแลง
เอาแล้วเหรอ
จ้า
เดี๋ยวในระหว่างรอ
<laughs>
<laughs> ใส่ก็จะเจียวกระเทียมไว้นะจ๊ะ
เปิดแก๊สหรือเปล่าครับ
ยังค่ะ
<coughs> บ่เปิดหน้าต่างออกเนี่ยอากาศจะได้ถ่ายเทครับ
หนาว
<laughs>
ใส่ไฟอ่อนๆนะจ๊ะ
กฐินหน่อยถึงกับใส่เสื้อกันหนาวเลยครับ
แล้วก็ ใส่กระเทียมลงไปตอนที่น้ำมันยังบ่ร้อนเลย
อ๋อคือว่าจั่งซั้นครับ
มันจะกรอบแล้วก็อยู่ได้โดนบ่แบบบ่หืนน้ำมันไหมคะ
อืมสูตร เคล็ดลับครับ
แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงค่ะ นี่ค่ะใส่เกลือลงไปจักหน่อย มันจะแบบว่าเฮาไว้หลายๆมื้อก็กรอบแม่จ้ะ
ใส่ อืม จั่งซั้นบ่ทราย
แม่นแล้วก็เจียวไปเรื่อยๆถ้ามันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองให้ยก <laughs> ตกละให้ยกกระทะออกเลยเด้อจ้ะให้มันไปสุกต่อข้างนอกบ่ซั้นมันสิไหม้
คันแม่นว่าผู้ใดว่าเจียวกระเทียมเนาะครับเนาะมันจะหอมไปบ้านข้างๆนี่เพิ่นก็สิโอ้บ้านนี้เฮ็ดหยังกินน้อคือหอมแท้น้อ <laughs> อันนี้น่าจะหอมไปพู้นล่ะครับทางบ้านน้องจอมทางพู้นล่ะครับผม
ขออภัย เหลืองแล้วค่ะปิดแก๊สเลยเด้อค่ะ
โอ้ได้แล้วลูกละไม่ก่อน
พอวางไว้เลยอันนั้นนะเดี๋ยวใส่ลวกเอง
บอก โอดเองว่ามันเธอพ่อโลกเออ
ประมาณนี้ก็คือปิดแก๊สเลยครับให้มันสุก เติมมาอีกจากความร้อนที่มันมีครับ
แม่นค่ะแม่นอย่าเอาไว้โดนกว่านี้แล้วมันจะไหม้ อัน เอาน้ำมันมานำก็ได้เด้อคันผู้ใดมักแบบ กินน้ำมันเจียว มันคือเอาแนวตักยากแท้เนาะ
ไปกินของ ปั่นในมือเลย
นี่คือว่าส่วนมันจะขึ้นมาอ๋อมันจะเสด็จน้ำมันบ่ครับ
กับเอาน้ำมันเอาอยู่จักหน่อยสำหรับใส่นะ ก๋วยเตี๋ยวใส่อิหยังจั่งซี้ก็แซ่บ
เรียบร้อยกับเทียมเจียวหอมๆของเราครับ หอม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  เอ้ากุ้งนี่ใส่บ่ลวกใส่กับน้ำต้มบ่ครับ
บ่ค่ะ สูตรเด็ดมันจั่ง บ่คาว
เห็นจั่งซี้แล้วคิดพ้อตอนเจ้าของเฮ็ดคลิปกินเด้ครับกุ้งสะดุ้งไฟครับ <laughs> แต่ก่อนสิมาเป็นอีสานบ้านน้อย ก่อนสิมาเป็นพ่อน้อยซอยเดิมนี่ตั้มก็เฮ็ด YouTube สายกินครับ
อ๋อชีวิตเนาะแบบใส่ลงเวรเช้าฟ้าวไปตลาด
เฮ็ด
ฟ้าวมาเฮ็ดกับข้าวสมมุติไอ้ตำเวรบ่าย
บัดทีนี้เฮ็ดแล้วมันบ่เข้ากับเจ้าของครับก็เลยมาเฮ็ด
ลองมาทุกรูปแบบแล้ว
ก็เลยมาเฮ็ดช่องอีสานบ้านน้อยครับ
อันนี้เอาเป็นสีส้มก็เอาเลยเด้อค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวมันสิไปสุกอยู่ในน้ำข้าวต้มอีกรอบนึง
นี่ครับ
กุ้งใหญ่ๆสดๆเด้งๆเลยค่ะ ไปค่ะ
มาเบิ่งน้ำซุปครับ ในการมาใส่หอม
มันเดี๋ยว
ตักอันนี้ออกไหม
ถ้าบอกดีครับเพราะว่ามันได้ความหวานมันเราก็
เดี๋ยวเราเย็ด
ใช้งานที่แล้วก็ทิ้ง
เอาใส่หยังละเรา เดี๋ยวเด้อ
ใส่อันนั้น
เอาซะเดี๋ยวไว้จะกินต่อครับ
ใส่มาแล้วก็ใส่อันใบตองที่
บ่ล่ะก็สิเอาไปถิ้มมันก็ซิดไปบ่ทันได้แล้ว
อ๋อ
เพิ่นให้เขามาได้
กินก็ได้เดะค่ะ มักกินอยู่หอมหัวใหญ่ เดี๋ยวมันก็มาเอาเค็มนะ
เข่าลงไปเลยครับผม
ข้าวหุงมาใหม่ๆเลยค่ะ
เดี๋ยวก็ดู
เห็นทีเดียวก็คิดฮอดแม่ตู้เลยเด้ครับ
แม่นใช่ก็คิดฮอดแม่ตู้กับแม่ม่วน
เรามักเมนูนี้ครับผมข้าวต้มครับ
ตาได้ว่าอยู่ในหงในเงามันก็ดี
อั่น ถ้าผู้ใดบ่อยากเฮ็ดแบบนี้ก็สามารถเอาข้าวสารข้าวจ้าวอะค่ะที่ตอนเป็นข้าวสารต้มไปพร้อมกระดูกหมูก็ได้ อันนี้ใส่หุงแล้วก็มาต้มใส่บ่มักเละปานใด อิ่มบ่ส่ำนี้
อิ่มครับ
เอาอีกบ่ข้าว
เอาอีกก็ได้ครับ
ฮะ เอาข้าวไปอีกไหม
ใส่มีข้าวอยู่บ่ครับ
มี
มันรู้สึกว่ามันน้ำหลายกว่าข้าวไหมไทย
เอาเผื่ออยากซดน้ำซุป
ยื่นมองอันเกี่ยวเขานะไหม
อืม ถ้ามันน้ำแห้งมันสิใช้แหลกแหลกไปหา
ไอ้ตำย้านบ่อิ่ม
ถ้าของเป็นได้เนาะ
ใช้คือกัน
อืม
มันได้สู
ต้องกลัวไม่อิ่มแล้วจ้ะ
กินอาหารอ่อนย่อยง่ายครับผม
มันแบบว่า
ซอฟไดเอท
มันหนาวไหมคะก็เลยคิดอยากกินอิหยังที่มันแบบ
สดน้ำข้าวต้มมันฮ้อนหอมๆกับกระเทียมเจียวหอมๆเข้ากับบรรยากาศครับผม
แม่นค่ะ คิดฮอดแม่ตู้เดะ เราต้มแบบข้าวมันผุจักหน่อยแล้วก็สิเอาเลยเด้อจ้ะใส่นะ <laughs> เพราะว่าข้าวมันแบบว่าอ่อนๆ
มันสุกอยู่แล้วเนาะ
นะคะเราก็จะใส่อันนี้เพิ่มความหอมลงไปจักหน่อยอันนี้ไว้สำหรับใส่ในถ้วย
หอมหอม นี่ทีเด็ดเท่าครับเทียมเจียวครับ
น้องแม่ซื้อ นี่ค่ะกุ้งเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ
โอ้ยกุ้งเน้นๆครับ
ให้มันมีกลิ่นกุ้งในหม้อจักหน่อยหนึ่ง
โอ้โห
ดูยุ่งยากไหมก็ไม่ยากนะ
ตัวแซ่บครับผมไม่อยากตำกับเฮ็ดเป็นแล้วครับ เปิดคลิปนี้เฮ็ดเป็นเลยครับ
เราก็ปรุงหม้อเลยค่ะทีนี้
ไปที่นี่ถึงเวลากินครับ ข้าวต้มข้าวต้มมือในไส้หอมกระเทียมเจียวครับ
นี่ค่ะ แซ่บ
เขากับบัด
แอบชิมอยู่ด้วยค่ะว่า
เป็นไงไส้
ก็ว่ามันแซ่บซ่าอยู่นะ
พอดี
ถ้วยนี้ให้เท่าพอ กุ้งก็นับมาเลยนี่ค่ะได้ผู้ละ4-5ตัว
โอ้โหหลายครับ
บ่ให้ได้ร่วมกันเลย
มันตัวใหญ่
ขันเป็นมีตัวนี่เอาข้าวเหนียวมาม่านกินกับข้าวต้มครับผม
เดี๋ยวซะสิกลับไปเฮ็ดสู่กินเด้อแม่ พอเรามักสด
น้ำหลายๆครับ นี่ครับผม จะแซ่บบ่ครับ
นี่ค่ะ เชิญค่ะ
โอ้ คือเป็นตาแซ่บแต่ลูก
อ๋อมีเสือต้องพ่อผม
ปรุงเฮอปรุงเฮอ
โอ้อันนั้นสื่อคือพ่อในเด้ออันเพิ่นกระเทียมมัน
กระเทียมเจียวครับพ่อ
ทอดนะ
เจียวเจียว
โอ้ แต่แล้วเห็นไปทอดเสื้อกระทะมันคือหอมดีเด้อซั่นน่ะ
ไม่
ให้พิเศษ เยอะๆ
เตรียมซ้อนเตรียมโบ่งไว้กันเด้อพี่น้อง
พ่อพริกไทยโรยสักหน่อย
เอาจัดลงไปซั่นน่ะ
บีหรือพริกไทยล่ะ
พริกไทยอยู่ลูก
อ้าวชิมให้พี่น้องดูสิ
บาน ชิมกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นไดน้อบัดนี้น่ะ
จางเค็มก็ได้ลองเหมือนกันเด้อ
สดซุปครับ
ขั้นมันโน่แล้วก็ละ ขั้นมันโน่แล้วเรามีปรุงเลยได้พี่น้องกินเลยได้
หนาวเด้อพี่น้องเอ้ย สิได้เอาดังไฟผิงหาหนังมาจี้ล่ะจักหน่อย
พอดีป่ะครับ
พอดีเป๊ะเลยโอ้แซ่บพี่น้องสุดยอดเลย
นี่ครับกินท่ามกลางบรรยากาศ หนาวๆมาเด้อครับกินข้าวต้มน้ำกันครับผม
ได้การเนาะ นะเอาอีหลีได้ครับพี่น้องบ้านนี้มาเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดี
เราใส่กระเทียมเจียวแล้วบ่
ไม่ใช่แม่
โอ้ย
แม่ทันใส่บ่ใส่
ใส่แล้ว
เป็นอย่างหอมก็ดอก
แม่บ่ปรุงให้เด้ ใส่แต่บักนาว
คืออย่างนี้ใส่ว่าใส่บางน้ำใช่
กำพอดีแม่ใส่
กุ้งมันเนี่ยก็กรอบเด้งนุ่ม
ไม่ได้
แซ่บพี่น้อง
คันเมนูนี้กฐินน้อยนี่บ่เฮ็ดให้ผิดหวังเลยครับนี่
ปรุงแม่ใส่น้ำตาลบ่
คักคัก
นะ
นาน
<laughs>
จักแก้วบ่ใส่เด้อ
อ๋อกฐินน้อยกำลังปรุงเลยครับ
ยังบ่แล้วเด้อค่ะบ่แล้วบ่ทั่ว
อ้อบักนาวใส่ก็ใส่บ่ครับ
จะคิด
มักแบบนี้ <laughs>
มัน มักไผมักมันเนาะ
นี่ว่าใส่น้ำหลายก็
คือเอาห่วยๆ
เป็นตาแล้วเขาบ่ล่ะครับพ่อครับข้าวต้ม
แล้วลูก
จ้ำปลาแดกได้อยู่ปลาแดกทอดมีอยู่
ปลาแดกปิ้ง
แล้วคือเก่าละ
ยังบ่เอากุ้งด้วยบ่
ไม่แรงกินเธอก็แล้วดอกลูกเอ้ย
ครับ
กินแล้วก็นอนบ่เฒ่า
เขามันก็สะไม่ได้เนี่ยยามคืน น้ำเหมาะลงแล้ว
กุ้ง กุ้งจักโตนะครับชายนั่นละนั่นละ
ร้อนบ่ล่ะ
แต่ใส่ตอนกระเทียมนำจักหน่อย
บ่ร้อนเย็นแล้วซะเย็นแล้ว
อื้อฮือ
เจียวลงไปแล้วคือจะจางจังไหม
เอ้าปรุงบ่แล้ว
เสื้อน้ำปลายังไงก็ได้พี่น้อง เอาเจียวลงไปแล้วมันต้องเอาน้ำปลาไปตัดจังหน่อยนึงครับ เสื้อเจียวผงบางยาฮะ
น้ำนะ
ตลาดโต้รุ่งเด้
เฮาเดียว
คันอยากผิงไฟก็เอาหม้อไฟมาตั้งนี่แล้วก็จุดถ่านไว้
ปกตินี่เพราะเป็นคนที่มีค่อยมาข้าวต้ม แต่ว่าลูกสาวเอ็ดมันนี่คือสีเอาท่าวะ
อยากได้หยังน้อ
มีได้เดี๋ยวดู มันรสชาติมันโอเคนะ
บ่มีแนวให้แล้วเด้อ
โอ้อันนี้ห้าผักหอมเนี่ย
เบิ่งปลาดุกเด้อ
สวัสดีครับ
จำสด สดเพื่อแม่ตู่นำ
เฮ็ดสู่เลากินจ้ะ
มาใส่อะไรนะ
มาใส่ครับแซ่บแล้ว <coughs> มันจากลักษณะ
พริกไทยพริกไทย
นี่นะครับพริกไทยนี่
ผิวใส่ตาอีพอซะ
ขาดบ่ได้ พริกไทยกับมาตรฐานนี่เนาะพริกไทยอันนี้
เป็นบีคือเป็นตาอยากหัวเนาะใส่เนาะ
ถือใจอีพอแล้ว สายคม
ข้าวต้มใส่บีพี่น้อง
มันมีเฮาเดียวได้ไหมมันซีดงูดู
เป็นไงคะ
พอดีเด้อครับใส่
โอ้ไม้ไผ่มันมีเพียงเดียวก็ได้เราเท่ามีโต๊ะ
ดองแดงดองแดงไง
เดี๋ยวจับไว้นำก็ได้
น้อยกุ้งพาปิ่น
เป็นไง
ห่อนนี่เนาะ
คือเรียกหน่อยเลยค่ะซะน่ารัก
ไม่เพราะกินเขาเนาะ
เปลี่ยนสลับเมนูไปล่ะเฮ้ยว่ากินแต่ข้าวเหนียวเลย อ้วน
อันนี้ก็แซ่บไปอีกแบบพี่น้องเลย
มื้อหน้าให้แม่พาจี่ข้าว
กระดูกหมูแล้วได้แห้งลำลังแล้ว
ผู้ใดบ่อิ่มบอกเด้อสิไปตักให้ กินข้าวต้มต้องใส่พริกใส่มะนาว
ใส่เปรี้ยวส้มๆ
ใส่ข้าวต้มมะนาว
สิจวดจาดจังหน่อยบ่
แม่น
ล้างไปให้มันมา
โอ้
มากินแบบนี้
แม่นบ่ได้
ไข่เค็มถอยไปก่อน
ร้านเลย
ร้านอาย
เจ้าปาร์ตี้ยังกัน
โอ้กุ้งตัวใหญ่จะล้นซ้อนพี่น้องเลย
แน่นเด้กุ้งอันนี้เนื้อแน่น
เฮ้ยไข่เค็มนั่งลงก่อน
ต้มยำก็แซ่บเลยค่ะ
นั่งลง
เข้มนังลงเข้ม
อยู่ตลาดอันนั้นบ่เห็นเด้
อย่าให้พ่อ
ตลาดหนองแคนน่ะบ่มีอันน่ะ
สาวทางไหนได้
ผู้สาวบ้านนี่ล่ะ
เอาบันได
สาวบ้านแพ้วครับ
พอเห็นเด็กน้อยรุ่นนี้รู้สึกว่าเจ้าของเฒ่า
บ่เฒ่าจั่งใด
เอาละ
คันเจ้าจอมมีผู้สาวเจ้าก็ได้เป็นย่า
เดี๋ยวให้เขาก็ห้องปู่ห้องย่า
ตอนนี้เขาเอิ้นห้องลุง
อืม
<laughs> ลุงตั้ม
ลุงต้อมกับป้าสาย
แต่พ่อก็ยังได้เป็นปู่เป็น ย่าได้ในฟังกันได้ ท่านไปทางอุดรเพิ่นก็แล้วว่าพ่อตูแม่ตู
สูวีกัน
<laughs> เท่าไปกว่านี้กับพ่อโซนแม่โซน แต่ละเขตเป็นห้องมีคือเดียวเด้
ข้อยเป็นย่าแต่โดนแล้ว
ภาษา
ตอนที่แรกอั่นหำจุกเอิ้นอ้ายไว้ก่อนก่อนสิเป็นพ่อเป็นแม่แล้วว่า
น้ำตาล
ตื่นมื้อรุนจั่งสิฮ้องพ่อแล้วว่า
แซ่บ
แซ่บอีหลีใส่กับบรรยากาศหนาว
บอกกันนั่งนอนเลยบัดนี้ไข่เค็ม
ลาหัวขวนมา พาแต่พ่อกินข้าวต้มแท้
เอาเลยค่ะ
ซุมดีแล้วมักเรื่องสิ
ก็ตักไว้อยู่เลย
แซ่บบ่เฒ่า แซ่บบ่
กินแล้วรู้สึกว่าเหงื่อออก
แซ่บ
กินข้าวต้มบ่เอิ้นฮอดแฟนคลับหวะ
จักแซ่บมีแซ่บกุ้งจนหมดพี่น้องเลย ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกคนนะครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิม ทั้งลูกเขยลูกสาวครับทั้งแม่ใหญ่ปางครับแรงนี้กินข้าวต้มกุ้งครับโอ้แซ่บขนาดมาเด้อครับพี่น้อง
บู๊
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สดร้อนๆน้ำเดียวน้ำกันเด้อครับ
ขอบคุณค่ะ